ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ต้อนรับครับตอนพี่น้องนะครับ เข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับ มายามหลี่ยามเช้าคือเก่าครับผมนะครับ นี่ครับ ข้าวกำลังออกพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวหยังวะพี่น้อง บ่าวมืดก็บ่ฮู้กัน <laughs> นะครับ ก็เริ่มออกรวงแล้วเด้พี่น้องนะครับ นี่ครับ แต่กบส่งพันธุ์ กข กะกำลังไข่พี่น้อง <laughs> โอ้ย มื้อนี้ก็มายามปลาหลี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ได้ปลานะครับ ก็ได้อยู่ครับมื้อนี้ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่านะครับ เขียวคือเก่านะครับ ผม ข้าวเฮานะครับ มาพี่น้องมา บ่าวมืดมาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่าได้หยังแน่เนาะครับเนาะ นี่ก็ได้ปลาค่อน้อยสี่ห้าโตพี่น้อง กะปูนำนะครับ ได้ปลาไหลนำพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าเอี่ยนนะครับผม นะครับ ภาษาโซ่เอิ้นว่านงพี่น้องนะครับผม นง นง นงนะครับ พอได้ป่น พอได้อ่อมคือเก่าเฮาเนี่ยละนะครับเนาะพี่น้อง คักพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นบ่าวมืดจะเอาหัวตะไคร้ซั่นเด้พี่น้อง หัวตะไคร้ก็ปลูกตามคันนานี่แหละพี่น้อง บ่าวมืดสิปลูกนำนะครับ กินแบบนี้สิไปปลูกอยู่เฮือนนำนะครับ ของเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เอาจังใดก็ได้เนาะครับเนาะ นะครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตะไคร้เฮาก็ได้เลยเด้พี่น้องนี่ ตะไคร้เฮานะครับ ไปพี่น้อง ไปทีนี้ ปลาไหลก็ได้เรียบร้อย โอ้ คักปานหยังพี่น้องนี่ นี่ครับ เมนูยามเช้าๆ เฮาเด้ ปลาไหลก็ได้ นี่ครับ ทางเฮาก็ฮกเนาะครับเนาะ หญ้าก็สะมั่งขึ้นเนาะครับเด้พี่น้องเอ้ย หญ้าคักพี่น้อง คันนาเฮา ตุ๊บ ครับ หญ้าฮกหลายซั่นเด้พี่น้อง คันนาก็หญ้าประมาณนี้ นี่ได้หัวสิไคร้ก็ได้ ได้ปลาไหล ได้ปลาค่อน้อยนะครับ แล้วก็ปลาดุกนำมื้อนี้ มื้อนี้ได้ปลาดุกนำพี่น้อง ปลาดุกตัวน้อยนะครับผม เอาพี่น้อง ฝากเท่านี้แล้วครับเนาะ มื้อนี้พี่น้อง เอาเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำพี่น้องนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปตอนต่อไปเนาะครับเนาะ ข้าวเห็นบ่พี่น้อง ข้าวข้างหลังงาม